ค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ คงตกใจใช่ไหมคะว่าทำไมมีกล่องแล้วทำไมอาจิใส่ชุดแบบนี้ค่ะ เราอยู่กับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ มาในรูปแบบที่เป็นชุดออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าสินค้าหรือสิ่งของที่วางอยู่ตรงหน้าอาจิค่ะ เป็นชิ้นออกกำลังกายค่ะ เรามาทำการเปิดกล่องแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวประกอบให้ดูในนี้เลย เขาก็จะมีหัวท้ายใช่ไหมอาจิขอกรีดตรงนี้เลยเนาะ ง่ายดี เราเวลาเราหยิบเราอะไรเราก็จะได้ง่ายขึ้น ช่วยอีกที จะได้แกะไปง่ายๆที่อาจิทำการซื้อมาเพราะว่าบางทีเรากลับมาจากทำงานค่ะ เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาออกได้เต็มรูปแบบ เราก็เลยเอามาไว้ออกกำลังกายเวลาเราเร่งรีบเนาะ ก็อย่างน้อยก็จะได้ซิทอัพบ้าง เรามาดูกันค่ะ ให้จะให้ดูชิ้นออกกำลังกายกันก่อน ในนี้เขามีอะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ น่าจะเป็นตัวจับหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจิวางตรงนี้ เดี๋ยวจะได้เอาอันนี้ออก มีตัวดึงมาด้วยค่ะ อุปกรณ์ดึง เราต้องเอาชิ้นเล็กๆออกก่อนนะ เพราะว่านี่ชิ้นใหญ่มาก ออกมาเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน็อตข้างในด้วย อย่าลืมด้วยนะคะ เดี๋ยวเอากล่องแยกออกไป นี่ก็คือสิ่งที่อาจิสั่งมาค่ะ เป็นชิ้นออกกำลังกาย เป็นเบาะออกกำลังกายเนาะ เขาไอ้นี่มา มีตัวที่เป็นชุด อันนี้ ชุดเกาะขาเกี่ยวขา นี่ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแท่ง ใหญ่มากๆ วัสดุใช้ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีคู่มือมาให้เราประกอบด้วย ดึงออกมาจากถุงเลย เทเลยได้ไหม <laughs> ชิ้นมันใหญ่ โยนลงไปเลย นี่ค่ะ โอ้บอก วัสดุดีมากเลยค่ะ นี่เขาจะมีบอกคู่มือว่าให้เราติดตั้งอุปกรณ์ยังไงด้วย นี่ มาเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ Man Frame แล้วก็ตัว T Frame อ่า ลอง มี short มี pull มี Help Handle นี่อาจิควรจะต้องทำตรงไหนก่อนดี ก็จะต้องทำเป็น น่าจะทำเป็นตัวนี้ก่อน อันนี้ค่ะ เป็นตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น Connect T Frame Connect T Frame T Frame อันนี้หรือเปล่า นี่อันนี้ค่ะ แล้วก็เขามีอุปกรณ์มาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนไขควง มีน็อต มีห่วงล็อก มีน็อตมา อาจิจะทำเป็นไหมเนี่ย อ๋อ ตัวล็อกเป็นตัวล็อกอันนี้ค่ะ เป็นตัวดำ ยกระดับ แล้วก็ทำเข้าไปแบบนี้ ใช่ไหม อาจิทำถูกใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ อันนี้ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราใช้ตัวน็อตกับไขตัวที่เขาให้มาค่ะ เป็นสกรู ตัวนี้ ไขเข้าไป แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวแหวน ใส่ล็อกตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ มาถึงช่วงใกล้จะได้ทดลองกันแล้ว อาจิก็ได้ทำการต่อมาไว้เป็นบางช่วงบางชิ้นกันแล้วเนาะ แล้วก็จะมาชิ้นนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนในช่วยชิ้นที่ช่วยดันเราขึ้นมา ช่วยแรงเราเนาะ ผ่อนแรง ก็ใส่เข้าไป อาจิก็ไม่เคยใช้เครื่องมือเนาะ เราก็ประมาณว่าเราก็ต้องเรียนรู้กับเขาไปเนาะว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นเนี้ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีอีกสองอันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวยกเราขึ้นเหมือนกัน เราเก็บตรงนี้ก็ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่เราพื้นที่ใช้สอยน้อยใช่ไหม แล้วก็ออกกำลังกายกับชิ้นนี้เสร็จ แล้วก็ทำการ พับเก็บได้ค่ะ มันจะมีตัวล็อก เมื่อกี้นี้ตัวล็อกที่มีหูตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้ <laughs> อาจีผมคิดว่ามันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ เพราะว่ามันมีรูเยอะ มันต้องเป็นตัวล็อกข้างล่าง เวลาให้เราพับเก็บ ส่วนอันนี้เราสามารถขยับได้ค่ะ เลื่อนเก็บเลื่อนขยับได้เลย อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ นี่ก็เป็นคู่มือ เราแยกเอาอุปกรณ์ออก อาจิจะมาสาธิตวิธีการใช้กันค่ะ อาจจะเป็นวิธีการใช้คร่าวๆเนาะ แล้วเดี๋ยวอาจิไปลองปรับใช้กันก่อน แล้วค่อยมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็จะมีดูชิ้นแรกชิ้นนี้ค่ะ ก็จะเป็นนี้ มันอาจจะดูยาวไป เราสามารถพันค่ะข้างล่าง หรือสามารถทำเป็นปมก็ได้ค่ะ แบบนี้ ทำได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ข้างนี้เช่นเดียวกัน ถ้าสายมันยาวไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็มันเกะกะนิดนึงแล้วก็อย่างนี้เลย พันไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา เราจะได้ในส่วนของนี่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็มาชิ้นนี้ค่ะ ขึ้นมา ขึ้น คล่อมตรงนี้มาเลย อย่างนี้ อันนี้ชิ้นนี้ ก็จะทำให้เราซิทอัพได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าเขามีสปริงตรงนี้ช่วยดัน แต่จิว่า มัน สำหรับอาจีแล้วอ่ะ หน้าท้องเราแล้วก็กำลังของเราเราคิดว่า มันดีขึ้นอยู่แล้ว มันทำได้ได้แน่นอน แล้วก็ทำการ ถอดออกเลยค่ะ ถอดออกเลย แล้วก็วางไว้ด้านข้างก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็มาในส่วนของเราเลย จะใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ใช้ก็ได้ นี่ค่ะ เราใช้ช่วงนี้กับหน้าท้องช่วยกันพยุงขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเกร็งคอ เพราะจะทำให้เรารู้สึกปวดคอและเกิดอาการคอเคล็ดได้ค่ะ นี่ก็คือ อุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วก็เป็นการ ป้ายยาค่ะ กับช่องอาจี Freestyle Channel Family ค่ะ อาจีซื้ออุปกรณ์ มาจากด้านนี้เลย Lazada ค่ะ แล้วก็จากร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจีจะทิ้งลิงก์ของร้านไว้ให้ค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นกันอยู่ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ แต่ในช่วงที่อาจีซื้อมาค่ะ อาจีซื้อมาในราคา แปดร้อย กว่าบาทค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ใน ราคานี้รวมส่งมาแล้วค่ะ อาจจะเป็นการกดคูปองในแอปพลิเคชันค่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นชุดออกกำลังกายของอาจิชิ้นนี้ในคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบในการรีวิวสินค้าแล้วก็และการป้ายยาพาเพลินกับรายการของอาจิค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจค่ะ หรือพี่ๆคนไหนสนใจส่งสินค้ามาให้อาจิรีวิวสามารถส่งมาได้เลยค่ะ ที่เพจอาจินิวคาแฟมิลี่ค่ะ ทีมงานจะได้ติดต่อกลับไปให้ค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะวิธีพับเก็บค่ะสำหรับคนที่พื้นที่ใช้สอยน้อยเนาะในเมื่อเรากางออกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทำการพับเก็บได้เลยค่ะ เมื่อกี้นี้อาจิอาจจะใส่ตัวน็อตผิดไปค่ะเราก็ย้ายมันลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะให้เราพับเก็บได้สะดวกค่ะ แล้วได้ตัวที่เป็นตัวคล้องตรงนี้ค่ะ เราสามารถหาช่องเสียบตัวอื่นได้ค่ะ หรือว่าเราพับไปก่อน แบบนี้ค่ะ เราพับไปก่อนแบบนี้ได้เลย แล้วก็เสียบไว้ได้เลยค่ะ กันตัวล็อกหายไป แล้วก็เก็บอันนี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการนำมาพิงไว้ที่ข้างฝาของเราได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ นี่ก็คือสำหรับใครที่ต้องการหา จะบอกว่าเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เราช่วยในส่วนของหน้าท้องได้ดีขึ้น ช่วยในส่วนท้องบนและก็ท้องล่างค่ะ หรือว่าแม้แม้กระทั่งจะเป็นส่วนอื่นๆเนาะ เดี๋ยวอาจีจะมาทำการรีวิวเพิ่มเติมให้ค่ะว่าทำอะไรได้บ้างมากกว่าซิทอัพหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวอาจีจะมาต่อกันกับนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เราเพิ่งทำการแกะรีวิวไปนั่นเองแป๊บนึงนะ อาจีขอเอาอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ออกค่ะ ก็ดันเขาออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อน ดึงเขาออกไปค่ะ แล้วก็ อ๋อ มันติดอันนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ดันด้านไหนก็ได้ค่ะ ดันไปเลย ข้างนี้เหมือนกัน ดันไปให้เขาแน่นๆ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้อาจจะแค่นี้ อันนี้เอาออกไปเลยค่ะ เราอาจจะไม่ได้ใช้ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ <laughs> มา เดี๋ยวเราไปทำการซิทอัพกันค่ะ นั่งทับเข้าไปเลยก็ได้นะ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ในเมื่อเราได้อุปกรณ์มาแล้วก็ทำไป ช่วงแรกอาจจะมีการเกร็งคอค่ะ แต่ให้เราโฟกัสกันที่นี่เลย หน้าท้องเราค่ะ เพื่อหน้าท้องที่แข็งแรง ในเมื่อเรามีอุปกรณ์เนาะ มา ยี่สิบ ครั้ง อาจจะรู้สึกเหนื่อยและเมื่อยล้า แล้วก็ระวังภาวะเวียนหัวกันด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า พูดเยอะแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อีกสามนาทีจะตายไหมเนี่ยจิ สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งเดียวค่ะ ยี่สิบ จะบอกว่าเก่งและปวดหลังมากๆเลยค่ะ แนะนำว่า ยี่สิบ นาทีถ้าจะเอาให้ง่าย มีตัวช่วยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมว่ามันช่วยแรงได้เยอะเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกท่านอยากออกกำลังกายกับอาจีกันค่ะ ดูเหนื่อย <laughs> แล้วก็ดูเกร็งแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเก็บอุปกรณ์กันค่ะ บอกว่าเป็นปกติ ซิทอัพไม่เคยใช้อุปกรณ์เนาะ แล้วมันจะทำให้เราออกได้ง่ายขึ้น เพราะว่าปกติอาจีซิทอัพกับบนที่นอน หนึ่งร้อยครั้งก็ไหวค่ะ แต่พอได้ทำกับอุปกรณ์นี้ โอ้โห เหนื่อยมากเลย ไม่ได้โมนะ ร้อยครั้งไหวแน่นอนกับซิทอัพบนที่นอน <laughs> แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์นี้ เดี๋ยวอาจีอาจจะได้ทำ challenge ให้ครบหนึ่งร้อยครั้ง มาดูกันว่าหน้าตาอาจีจะเป็นยังไงคะ ขอทำการเก็บอุปกรณ์ก่อน แล้วก็เสียบตัวล็อกไว้ข้างใน นี่ค่ะ อยากได้หุ่นดีหุ่นสวยแบบอาจิ อย่าลืมนะคะ หันมาออกกำลังกายกันค่ะ